ทางเข้ามา
ก็เป็นบรรยากาศแห่งความสุข เพราะเราถือว่าวันนี้ก็ เป็นวันสำคัญของ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ ถ้าจะพูดว่าท่านเนี่ยเป็นเสมือนผู้นำทางจิตวิญญาณของพวกเราชาวเพื่อไทยก็ได้ นะครับ แล้วก็พี่น้อง กลุ่มเสื้อแดงหรือพี่น้องทั่วๆไปนะครับ ที่รักท่านก็วันนี้ท่านกลับมา ประเทศไทยนะครับ ก็ในวาระที่คล้ายวันเกิดของท่านครบ 75 ปี 26 กรกฎาคม นะครับ แล้วปีนี้พวกเราก็ได้มีโอกาสมาที่บ้านท่านจริงๆ แล้วพี่นี่ ก็ถือว่าโชคดีเมื่อปี 44 ก็มาร่วมนะครับ วันที่ท่านได้รับโปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรีวันที่ท่านเป็นหัวหน้าพรรค ไทยรักไทยนะครับ ก็ที่นี่ แล้วก็หลังจากนั้นก็ 20 กว่าปีแล้วนะครับ 44 ปีนี้ปี 67 ก็ 24 ปี วันนี้ก็ได้กลับมาทานข้าวร่วมกับเพื่อนร่วมกับท่าน นะครับ ร่วมกับลูกหลานของท่าน ในวาระวันสำคัญของท่านก็คือวันเกิด ถ้าถามว่า มีความสุขไหมทุกคนมีความสุขนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสกันดี แล้ววันนี้ถือว่าเป็น 17 ปีแล้วที่ได้มีโอกาสเลี้ยงในไทย นะครับ
พี่อวยพรให้ท่านยังไงบ้างคะ
ก็ บ่ายสองตัดเค้ก <coughs> ก็จะร่วมกันอวยพรตอนบ่ายสองรอบ่ายสองจะ ร่วมกันร้องรำทำเพลง แล้วก็ตัดเค้กอวยพรความสุขให้กับท่าน นะครับ ท่านเองก็ดูจากบรรยากาศของท่านแล้วก็ลูกหลาน ก็มีความสุขกันหมด นะครับ
อีกไม่นานท่านจะพ้นเหมือนเป็นพ้นโทษแล้ว
22 สิงหาใช่ไหมฮะ ก็ ท่านพ้นโทษก็เราก็ดีใจยิ่งดีใจไปใหญ่ว่าท่านจะได้หมดบ่วงทาง ความ ปัญหาเรื่องเหล่านี้สักทีหนึ่งนะครับ ท่านก็ ไปไหนมาไหนก็ได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าท่านเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าท่านเป็นห่วงพี่น้องประชาชนคนไทยอยู่มาก เพราะว่าผมได้มีโอกาสสัมผัสกับท่าน หลายครั้งนะครับ แล้วครั้งล่าสุดท่านไปที่สุรินทร์เนี่ยที่ไปบวช ถวายเป็นพระราชกุศลในวันนั้นเนี่ยดูจาก แววตาของท่าน แล้วดูจากแววตาของชาวบ้านเนี่ยนะครับ ท่านก็ ยังเป็นห่วง โดยเฉพาะปัญหาเรื่องปากท้อง ปัญหาเรื่องความยากจน นะครับ เพียงแต่ว่าจะให้ท่านพูดอะไรไปมากกว่านั้น มันไม่ได้เพราะวันนั้นท่านไปทำบุญนะครับ ไปสร้างกุศลครั้งใหญ่บวช บรรพชาทั้ง 334 คนวันนั้นนะครับ ที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
แสดงว่าโอกาสที่จะมาช่วยงานรัฐบาลก็มีใช่ไหม
คือถามว่าช่วยงานรัฐบาลก็มีไหมก็ยังไงใครมาปรึกษากับท่านท่านก็ให้คำปรึกษาอยู่แล้ว
อืม
นะครับ อันนี้มันปฏิเสธกันไม่ได้หรอกครับ
จะมีตำแหน่งอะไรเลยไหมพี่
มันไม่ได้ที่หลักตามกฎหมายมันไม่ได้อยู่แล้ว มันเพราะว่ากฎหมายเขาเขียนไว้โดยเฉพาะพรบว่าด้วยพรรคการเมืองนะครับ ก็เดี๋ยวฉบับที่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งค่ะพี่ ครูมานิตต้องหยุดตัวเอง <laughs> บังนะ โอเคพูดต่อได้เลยค่ะ
โดยเฉพาะพรบพรรคการเมืองเนี่ยเขาเขียนอะไรไว้เราก็ฝ่าฝืนและปฏิบัติ ต้องปฏิบัติอยู่ในพรบ ว่าด้วยพรรคการเมือง นะครับแล้วไอ้ฉบับที่แก้ไขปี66เนี่ยก็ ที่เขาแก้ไขไว้เนี่ยมันก็ ไม่สามารถที่จะไปดำรงตำแหน่งนะครับทางการเมืองได้อะไรได้แต่เรื่องให้คำปรึกษา ท่านก็ยังไงท่านก็ยัง โต เรา DNA ของไทยรักไทยอะครับ ก็พี่ก็เป็นผู้แทนครั้งแรกก็เล่าให้ฟังว่ามาที่นี่ท่านได้รับการโปรดเกล้าเป็นนายก ตอนเป็นหัวหน้าพรรคไทยรักไทยวันนี้มาถึงพรรคเพื่อไทย ยังไงก็ DNA ความเป็นไทยรักไทยก็ยังไม่คลายนะครับ มันเราปฏิเสธจากความจริงไม่ได้อย่าว่าแต่พวกไทยรักไทยอย่าว่าแต่รัฐบาลเลย บุคคลทั่วไปผมก็คิดว่าท่านก็ยินดีและท่านนายกเศรษฐาก็พูดตลอดว่า ที่ไหน ที่ท่านไปปรึกษาแล้วมีประโยชน์ แม้กระทั่งในพรรคเวลาผู้แทนอภิปรายอะไรที่เป็นประโยชน์ท่านก็ทำท่านก็มาคิด มารับฟังแล้วก็มาปฏิบัตินะครับ
คุณทักษิณจะกลับมามีอำนาจเลยไหมพี่
พี่ยังมองไม่ออกว่าอำนาจเรื่องอะไร พี่ยังมองไม่ออกจริงๆว่าจะมีอำนาจเรื่องอะไรแต่ถามว่ามีบารมีไหมมีอยู่แล้วครับ คนเป็นนายกทั้งสองสมัยแล้วท่านก็เป็นนายกมายาวนานเป็นนายกที่มาจากพลเรือนท่านแรกที่อยู่ครบ4 ปี ตอนพวกพี่เป็นผู้แทนกันตั้งแต่ปี44ไทยรักไทยใช่ไหม ทีนี้คนเป็นนายก 5-6 ปีเนี่ยขนาดเราเป็นผู้แทนอยู่บ้านนอกเราก็ยังมี บารมีอยู่กับเพื่อนพ้องน้องพี่บารมีอยู่กับ ผู้คนในพื้นที่อันนี้คนเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเนี่ยนะครับไม่ว่าใครผมก็คิดว่ามีบารมีแต่ท่านทักษิณนั้นท่าน ได้บริหารได้สร้างคุณูปการไว้เยอะแยะมากมายในเมืองไทยเป็นที่ยังเป็นที่ตราตรึงอยู่ ท่านดูนายกรัฐมนตรีบางคนเป็นนายกรุ่นหลังท่านอีก ออกไปกลับไปอยู่บ้านเขาลืมแล้วไอ้นี่17 ปีไปอยู่ต่างประเทศคนยังจำนั่นแสดงว่าบารมีทางความดีเนี่ยของท่านนั้นมีเยอะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับ